ค่ะ ก็เมื่อก่อนก็ห้าครั้งอะค่ะ มันก็ไม่จบ ครั้งนี้ครั้งที่หกก็คือ open ไปเลย ก็จบๆไปเลยอะค่ะ ทีเดียว ค่ะ ชื่อกนภา คุณชยาสุภกิจ ชื่อเล่นชื่อแป้ง อายุ สามสิบสาม ปีค่ะ อ่า แก้ open ปรับโครงสร้างครบหนึ่งเดือนค่ะ จมูกมันเชิดขึ้นนะคะ มันเหมือนมันไม่โค้งไม่มนไม่มีหยดน้ำ มันเหมือนจมูกหมูอะค่ะ แข็งแข็งแหลมแหลม ค่ะ ก็เริ่มรัดแกนมากขึ้น เห็น อ่า โครงสร้างชัดมากขึ้นค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็จะดูยาวขึ้น ดูกลมมน ไม่แหลม ไม่แหงน อ่า ไม่เห็นรูจมูกชัดเท่าไหร่ค่ะ สวยค่ะ ขอบคุณคุณหมอวรรณามากๆนะคะ ที่ทำให้จมูกทุเรศทุเรศดูสวยขึ้น <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวยครบจบที่เลอลักษณ์ค่ะ